เอโย สวัสดีสวีดัตท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านฮะ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Race Clicker ไม่มี Simulator กันแล้วฮะในวันนี้ ถือว่าในคลิปนี้เรา mission complete กันมากๆเลยนะท่านผู้ชมฮะ เพราะว่าเราไม่ได้เล่นเจ้า map แนว Simulator แล้วไง แต่มันก็คล้ายๆนะ มันดูแบบคล้ายกันมากๆเลยท่านผู้ชมฮะ หากคุณกำลังมองหาร้านขาย Robux ที่สุลต่านอย่างผมนั้นไว้วางใจ ก็นี่เลย Maru Shop ร้านบริการขาย Robux ระบบ ไอ ดี Pass และระบบ วี ไอ พี แถมยังมีดีที่บริการกด game pass map ต่างๆ นั้นรวดเร็วทันใจภายใน สิบห้าถึงสามสิบ นาที ร้านดีๆ แบบนี้ BennySz แนะนำ โดยวิธีการเล่นของเจ้า map นี้นะครับก็ง่ายนิดเดียวท่านผู้ชมฮะผมลองไปอ่านมาดูเนี่ยมัน simple มากเลยก็คือให้เรานั้นแข่งกันคลิกใครคลิกเยอะสุดก็จะมี speed เพิ่มขึ้นมา พอมี speed เพิ่มขึ้นมาเนี่ยคุณก็จะวิ่งไวขึ้น นี่คือวิธีการเพิ่ม speed วิธีแรกของตัวเราเองท่านผู้ชมฮะอีกวิธีหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะ work กว่าการคลิกเองก็คือการที่เรานั้นมาซื้อสัตว์เลี้ยงท่านผู้ชมฮะเจ้า map นี้มีสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับถือว่าเป็นอะไรอะอะวัดทำไมล้มเจ้า map นี้เนี่ยมันมีสัตว์เลี้ยงด้วยท่านผู้ชมฮะซึ่งการที่เราจะซื้อสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราต้องเอา win เนี่ยมาซื้อนะครับ win ก็คือชัยชนะก็คือแบบเข้าเส้นชัยแล้วได้ในเรื่องของ win มา ซึ่งตอนนี้ผมมี win อยู่ที่ศูนย์ก็แน่แหละผมยังไม่ได้แข่งเลยท่านผู้ชมฮะซึ่งวิธีการเล่นของเจ้า map นี้อ่ะมาเราจะมาลองวิ่งแข่งกับเขาดูนะครับโดยที่เรายังไม่เทพทรูและเราไม่มีอะไรเลยนะคือแบบมาถึงก็เริ่มพร้อมกันเลยมาดูซิว่าอุ้ยเดี๋ยวสามารถคลิกได้แล้วท่านผู้ชมฮะตอนนี้ผมสามารถคลิกได้แบบรัวๆ ก็คือยิ่งผมคลิก speed ผมก็ยิ่งเพิ่มมากยิ่งขึ้นท่านผู้ชมฮะดูสิ ตอนนี้มันกลายเป็น หกสิบ เจ็ดสิบ แล้ว แปดสิบ โอ้โว้โว้โว้หนึ่งร้อยไหมเนี่ยหนึ่งร้อยแล้วท่านผู้ชมฮะอ่าอย่างนี้น่าจะวิ่งไวขึ้นเยอะเลย ดูสิท่านผู้ชมฮะ ผมวิ่งไวขึ้นแบบเห็นได้ชัด และ speed ตอนนี้ผม หนึ่งร้อยสามสิบสอง ว้าวเดี๋ยว แล้วทำไม อ๋อ โอเค ผมไม่แปลกใจท่านผู้ชมฮะเขาน่าจะมีในเรื่องของสัตว์เลี้ยงหรือไม่ก็ speed ที่เยอะกว่าผมมาก ตอนนี้ speed สูงสุดของผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง และเรากำลังเข้าเส้นชัยอันแรกท่านผู้ชมฮะ win ที่หนึ่งกำลังจะมาหาเราแล้วท่านผู้ชมฮะ ถ้าเกิดเราเข้าตรงนี้ มับนี่ไงท่านผู้ชมเราได้ในเรื่องของ win มาใช่แล้วครับนี่คือวิธีการเล่นแบบแทบจะทั้งหมดของเจ้า map นี้เลยก็คือให้คุณนั้นแข่งกันคลิก แต่คุณจะคลิกเพิ่ม speed ได้เฉพาะตอนที่เขาให้คลิกนะอย่างถ้าเกิดผมวิ่งอยู่อย่างเงี้ยผมไม่สามารถที่จะคลิกเพิ่ม speed ได้นะครับข้างหน้าเป็น win ที่สองเงี้ยเหรอซึ่งเจ้า map นี้นะครับจะให้เราแข่งกัน สอง นาทีเลยนะท่านผู้ชมฮะก็ถือว่านานอยู่และดูเพื่อนเราดิท่านผู้ชมฮะเพื่อนเราไอคนนี้มันไปแบบไกลมากโอ้โหเดี๋ยวนะไปไวมากและผมเข้า win ที่ สอง เป็นที่เรียบร้อย เอ่อผมยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยท่านผู้ชมฮะเอ่อดูที่มุมซ้ายด้านล่างสิ ผมอยู่ตรงนี้อยู่เลยอ่ะแบบ เอาละท่านผู้ชมเหลือแค่ ห้า วินาทีสุดท้ายครับ ผมเข้าเส้นชัยไปแค่ สอง เส้นชัยเท่านั้นเองท่านผู้ชมฮะผมได้มาแค่ สอง win ซึ่งไข่ฟองแรกราคา ห้า win so sad เลยอ่ะไข่ราคา ห้า win ตอนนี้มีอยู่ สองเนี่ยนะผมสามารถที่จะมาคลิกเพิ่ม speed ได้ไหมคลิกเพิ่ม speed ไม่ได้ท่านผู้ชมฮะเออเดี๋ยวนะอันนี้มี top ห้าสิบ win ด้วยโอ้โหเจ้าหมอนี่ชนะไป เก้าแสน win เลยเหรอโอ้โห โหชนะไปเยอะมากเอ้ยแต่เดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมฮะตรงนี้มีไข่ Robux มีไข่ Robux โอ้อันนี้ แปดร้อย Robux อันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ Robux ก็ simple เลยฮะท่านผู้ชมถ้าเกิดผมจะซื้อ ผมก็แค่ซื้อไข่ แปดร้อย Robux มาท่านผู้ชมฮะเรามาเทพทรูกันเลยดีกว่านะครับเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วผมว่ามันน่าจะคุ้มค่าสำหรับเจ้า Dominus Egg อันนี้ท่านผู้ชมฮะราคา แปดร้อย Robux เลยนะก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ confirm ได้ตัวนี้แน่นอนท่านผู้ชมเปิดมานี่เป็นระดับ mythic ท่านผู้ชมขอดูในเรื่องของ speed ได้ไหม speed อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย ว้าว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 ผมวิ่งไวมากท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยวควบคุมตัวเองไม่อยู่แป๊บหนึ่งลุกลุกเป็นนี่ไปวิ่งท่านผู้ชมฮะตอนนี้ผมว่าผมมาแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันควบคุมยากอยู่พอสมควรท่านผู้ชมฮะแต่ตอนนี้เนี่ยผมวิ่งเข้าเส้นชัยไวมากโอ้ผมมาแล้วท่านผู้ชมฮะดู speed ผมกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ผมกำลังไปสู่ top speed และมันแบบเร็วมากหัวติดหัวติดเบาะหัวติดเบาะเร็วมากตอนนี้ท่านผู้ชมฮะ top speed โอ้โหว้าวเดี๋ยวห้าร้อย win และผมกำลังแซงเจ้าหมอนี่ที่เป็นที่หนึ่งไปแล้วท่านผู้ชมฮะผมกำลังไปสู่ ห้าพัน วิวเฮ้ยห้าพัน วิวเลย ห้าพัน win โอ้แรงแรงสุดๆโดมินัสตัวเดียวโอ้เดี๋ยวผมมาสู่ดินแดนที่สองเหรอโอ้ผมกำลังไปสู่ หนึ่งหมื่น วิวท่านผู้ชมฮะโอ้มันช่างเป็นสองนาทีที่ไวมากเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หน้าม่วงมันตามผมมาแล้วท่านผู้ชมฮะไอ้ธานอสมันตามผมมาแล้วแย่แล้ว top speed ผมลดลง top speed ผมต้องเพิ่มขึ้นตอนนี้ top speed กลายเป็น หมื่นหกพัน เรียบร้อยโอ้ไวไวสุดๆท่านผู้ชมฮะโอ้โห ไวมากไวมากไวมากมาสู่ ห้าหมื่น แล้วท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวนะ ห้าหมื่น แล้วเหรอแสดงว่าเราสามารถไป หนึ่งแสน ด้านบนได้เหรอเราจะเปลี่ยน map ท่านผู้ชมฮะเราเปลี่ยน map เรียบร้อยอู้วูเดี๋ยวมาถึง หนึ่งแสน แล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมซื้อแค่โดมินัสตัวเดียวมันทำให้ชีวิตผมนั้นง่ายยิ่งขึ้นมากแต่ว่าเจ้าแบบนี้เนี่ย control ตัวละครลำบากมากท่านผู้ชมฮะยิ่งเร็วยิ่ง control ลำบากแล้วถ้าเกิดเราชนะ หนึ่งแสน เราจะไป สองแสน ไหมอย่าบอกนะว่าจะไปตอนนี้เหลือสิบห้าวิทันอยู่ท่านผู้ชมทันอยู่ทันอยู่ เรียบร้อยจบฮะและอ้าว what เอากลับมาเริ่มต้นใหม่เหรอก็คือถ้าเกิดเราผ่าน หนึ่งแสน ไปเราจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ท่านผู้ชมฮะโว้วโอเคผมนึกว่ามันจะพาไป สองแสน ไงแต่ไม่เป็นไรท่านผู้ชมฮะจบแล้วฮะมันเป็นสองนาทีที่คุ้มค่ามากกับเจ้าโดมินัสที่ซื้อมาคือมันบวกในเรื่องของ speed เยอะมากๆท่านผู้ชมฮะ หมื่นหกพัน เลยนะ หมื่นหกพัน ต่อตัว แล้วตรงนี้มีไข่ให้เปิดด้วยนะราคาเดี๋ยวนะ เจ็ดหมื่นห้าพัน win โอ้นั่นเยอะมากท่านผู้ชมฮะแล้วก็อันนี้ หนึ่งหมื่น win เดี๋ยวนะถ้าผมวิ่งไวเกินไปอ่ะมัน control ลำบากมากเลยแต่ตอนนี้เขาบอกให้เราคลิกได้ท่านผู้ชมฮะเราคลิกได้ทีละสิบหกเลยเหรออ่ะผมเปิด auto click ได้ไหมอ่าโอเคเปิด auto click ได้ฮะได้ทีละสิบหก speed เพิ่มขึ้นมานะครับถ้าเกิดสังเกตที่ตรงกลางท่านผู้ชมฮะ top speed ก็คือความเร็วสูงสุดของผมนะความเร็วสูงสุดของผมเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับดูสิตอนนี้กลายเป็น หมื่นแปดหมื่นเก้าพัน แล้วเออผมจะแข่งกับเขาต่อเลยไหมแลดูจะยังไม่จำเป็นนะผมจะมาลองเปิดไข่ดีไหมท่านผู้ชมฮะคือเจ้าแบบนี้เนี่ยมันเทพทรูได้แบบโหดมากเลยนะคือเราสามารถมาซื้อ win ตรงนี้ได้ด้วยนะครับเอ่ อโอเค เราจะลองซื้อ win ดูไหมท่านผู้ชมฮะ ถ้าเกิดเราซื้อ win เราจะติด leaderboard ไหมเออมันช่างเป็นความคิดที่แปลกประหลาดดีท่านผู้ชมฮะ ซื้อ win เพื่อติด leaderboard นะครับ แลดูไม่จำเป็นเนาะ แต่ว่าไข่ที่แพงที่สุดเนี่ยราคา หนึ่ง ล้าน win เลยนะท่านผู้ชมฮะโหราคาแพงมาก อ่าผมลอง simple ที่ ห้าหมื่น win ก่อนละกันนะ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า Robux เลยก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่ แล้วก็ลองเปิดเจ้าไข่ หมื่น ดูท่านผู้ชมฮะ ดูซิว่ามันคุ้มหรือเปล่านะ หวังว่า damage มันไม่ใช่ damage ท่านผู้ชม หวังว่า speed มันจะเยอะเป็นระดับ uncommon ฮะ โอกาสออก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์บวก speed อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยท่านผู้ชมฮะ ก็แลดูจะใช้ได้นะ โอเค โอเค ลองเปิดมาเพิ่มอีกฮะ เพราะว่ามันไข่ฟองละ หมื่น นะ ได้โอ้ lucky ระดับ rare โอกาสออก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งอันนี้อ่า speed เพิ่มขึ้นมาแล้วฮะ speed กลายเป็น หมื่น เดี๋ยวนะ เราสามารถใช้สัตว์เลี้ยงได้กี่ตัว อ่ะ เปิดมาเพิ่ม เปิดมาเพิ่ม คือเราน่าจะวิ่งไวสุดๆไปเลยท่านผู้ชมฮะ ผมให้ผมเดานะ ผมว่าผมน่าจะวิ่งไวสุดๆไปเลยแหละในคลิปนี้ อ่า แล้วก็ตรงนี้ได้มา อ่ะ ได้ตัวซ้ำมา เราสามารถใช้สัตว์เลี้ยงได้แค่ สาม ตัวท่านผู้ชมฮะ แลดูจะน้อยไปนิดหนึ่งนะ ใช่ มันน้อยไปหน่อย แล้วก็ โอ้โห ถ้าเกิดเราจะเปิดหาเจ้าตัว ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ผมว่า อืม มันน่าจะยากนะ แต่ว่า win เราก็ยังเหลืออยู่ไงท่านผู้ชมฮะ เราเหลืออีก สองหมื่น win อันนี้ราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน win โอ้โห แพงเอาเรื่องฮะ แพงเอาเรื่อง และนี่คือผู้เล่นเริ่มต้นท่านผู้ชมฮะ ดูเขาวิ่งสิ มันไม่เชิงว่าวิ่งอ่ะ มันเหมือนเดินเลย อ่ะ สามารถคลิกได้ ตอนนี้คลิกได้ทีละ เก้าสิบเก้า speed ตอนนี้ speed ผมเพิ่มขึ้นมากลายเป็น สี่หมื่นท่านผู้ชมฮะ เปิด auto click แป๊บโว้ท่านผู้ชมฮะ มันไม่ได้เพิ่มแค่ speed ท่านผู้ชม มันเพิ่ม high score ผมด้วย high score ก็คืออิงจาก top speed ว่างั้นเถอะ อ่ะโอเค ผมเข้าใจวิธีการเล่นของเจ้าแบบนี้แล้ว อ่ะ ตอนนี้หมดเวลามานั่งคลิกแล้วฮะได้เวลาแข่ง อ่ะ ผมปล่อยให้เขาไปก่อนเลย เบนนี่นั้นออกตัวทีหลัง แต่แรงมาก โอ้โห ดูดิท่านผู้ชมฮะโอ้ ผมกำลังต่อสู้กับแรง G อยู่ ตอนนี้แรง G มันอัดเข้ามาที่หน้าผมแบบอ้อไวมากท่านผู้ชมดูสิ ผมกำลังจะนำพวกเขาในเร็วๆนี้ท่านผู้ชมฮะ ถ้าเกิดดูจาก top speed ผมตอนนี้ท่านผู้ชมฮะ มันกำลังชาร์จมาเรื่อยๆแล้วกำลังชาร์จแบบฮาเบฮาเบไปสู่ สี่หมื่นหกพัน speed ท่านผู้ชมดูผม <laughs> ผมไปไวมากท่านผู้ชมฮะ ดูสิโอ้เดี๋ยวนะไวเกินไปหรือเปล่า เจ้าแบบนี้เนี่ยมันมีการหกล้มด้วยนะแบบหน้าขมำพื้นนะครับ ถ้าเกิดเราหน้าขมำพื้นเนี่ย speed เราจะหายไปหมด แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมดูจากมุมล่างตอนนี้ ผมวิ่งไว มากๆ นี่เพิ่งจะผ่านไปประมาณ หนึ่ง นาทีท่านผู้ชมฮะ ผมจะไปสู่ หนึ่งแสนแล้วมาแล้วฮะหนึ่งแสนแสดงว่าผมจะน็อกรอบพวกเขาถูกไหมเพราะว่าถ้าเกิดเราผ่าน หนึ่งแสนไปเราจะไปเริ่มต้นใหม่ แล้วก็วิ่งแซงเขาอีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ยเหรอ บ้าไปแล้ว นี่ไงท่านผู้ชมฮะ กลับมาเริ่มต้นใหม่ และวิ่งแซงใหม่อีกรอบหนึ่งมันแลดูจะแบบเหยียดหยามคนอื่นมากเกินไปหน่อยไหมแบบไปน็อกรอบเขาหลายๆรอบแบบเนี้ยและผมมาแล้วครับ ตอนนี้ผมกำลังน็อกรอบกลุ่มข้างหน้าที่เขากำลังจะเข้าสู่ หนึ่งแสนท่านผู้ชมฮะเขาไปสู่ หนึ่งแสนกันแล้ว ผมกำลังตามไปครับ ตามไปน็อกรอบด้วยท่านผู้ชมฮะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าขมำ หน้าขมำโอ้ speed ลดลงเลยอ่ะท่านผู้ชมฮะเห็นไหมถ้าเกิดเราหกล้มเนี่ย speed เราจะหายไปเลยนะครับและเราน่าจะตามเขาไม่ทันแล้วท่านผู้ชมเหลือแปดวิเฮ้ยถือว่าเจ้าแบบนี้เรียบง่าย และใช้คำว่าไงก็สนุกดีนะท่านผู้ชมฮะมันง่ายๆอ่ะแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยแค่คลิกแล้วก็ซื้อสัตว์เลี้ยงแล้วก็วิ่งให้ชนะ แล้วก็เอา win ที่ชนะเนี่ยมาซื้อสัตว์เลี้ยงค่อนข้างที่จะ easy นะผมคิดว่าในคลิปนี้ผมจะติด leaderboard ได้ไหมท่านผู้ชมให้แบบเป็นสิริมงคลกับชีวิตสักหน่อยนะสำหรับเจ้า map นี้ ตอนนี้เนี่ย top ห้าสิบสกอร์นะครับอันดับ ห้าสิบ อยู่ที่ หกหมื่นสองพัน ตอนนี้ high score ผมอยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน เพราะฉะนั้นฮะมันก็ไม่ยากท่านผู้ชมฮะผมแค่ต้องสุ่มหาสัตว์เลี้ยงดีๆอ่าอ่ะสุ่มเพิ่มอีกสัก สอง ตัวท่านผู้ชมเพราะว่าเราเหลือ สองหมื่น speed ได้ในเรื่องของ Uncommon มาอ่ะ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จงออกมาว้าวอันนี้ระดับ common เหรอ ระดับ common โอ้โห ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตัวกากสุด มันแลดูจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ท่านผู้ชมฮะใช่ไหมมันแลดูไม่ค่อยคุ้มอ่ะ แล้วก็มาคลิกเพิ่มในเรื่องของ เอ่อ เดี๋ยวนะ อ่ะ คลิกไม่ทันซะแล้ว สองพันสองร้อยห้าสิบ Robux เนี่ยได้แค่ หนึ่งแสน win ท่านผู้ชมฮะ คือแบบถ้าเกิดเราจะไปเปิดตัวแพงๆ ตัวแบบโหดๆอย่างเงี้ยมันก็จบเลยนะ หรือว่าเราจะเอาตัว แปดร้อย Robux สามตัวไปเลย มันแลดูจะคุ้มค่ากว่าไหมท่านผู้ชมฮะ อ่ะ ลองดูลองดูเผื่ออาจจะคุ้มค่านะ มาฮะท่านผู้ชมเจ้า Dominus A ครับ ซื้อมาเพิ่มอีกท่านผู้ชมฮะ มาหวังว่าจะทำให้ High Score ผมเพิ่มยิ่งขึ้นได้นะครับ ถ้าเกิดผมครอบครอง สาม ตัว คือต้องบอกก่อนว่าเจ้า map นี้เนี่ย มันไม่มีในเรื่องของ game pass เพิ่มสัตว์เลี้ยงไง เป็นอะไรที่แบบแอบเซ็งไปนิดหนึ่ง แต่ก็ไม่เป็นไรท่านผู้ชมฮะ ซื้อ Dominus มาก็น่าจะเพิ่มในเรื่องของ High Score ได้เยอะขึ้น อ่า ได้มาครบแล้ว สาม ตัว ตอนนี้ High Score ผมอยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดเรามาใช้สัตว์เลี้ยงที่เป็น Dominus แบบ สาม ตัวเลย เดี๋ยวนะ เอาตัวนี้ออกก่อน อ่ะตอนนี้ High Score ผมเพิ่มเป็น ห้าหมื่นหนึ่งพัน เนาะก็คือตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ได้คลิกเพื่อเพิ่ม speed ให้กับตัวผมเองท่านผู้ชมฮะถ้าเกิดผมคลิกผมจะได้ High Score เพิ่มยิ่งขึ้น หรือว่าได้ Top Speed เพิ่มยิ่งขึ้นไปอีกท่านผู้ชมฮะโอ้โหไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าเกิดเรามี speed หนึ่งแสนเนี่ยมันจะขนาดไหนท่านผู้ชมฮะมาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาแข่งกันอีกสักรอบหนึ่งท่านผู้ชมฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะคลิกก่อนถูกไหมมันจะให้เราคลิกก่อนบวกทีละยี่สิบสองเองเหรอทำไมมันบวกน้อยจังเลยท่านผู้ชมฮะมันขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรว่าเราจะบวกในเรื่องของ speed เยอะขึ้นหรือน้อยมันขึ้นอยู่กับอะไรอ่ะเพราะว่าตอนนี้ผมก็ใช้สัตว์เลี้ยงแบบดีๆแล้วนะคือเจ้าโดมินัสเนี่ยมันบวก speed เยอะนะทำไมมันคลิกได้ทีละยี่สิบสองเองหรือว่าเราต้องแข่งก่อนมาแข่งกันท่านผู้ชมฮะผมน่าจะชนะใสๆอยู่แล้วไปผมน่าจะแซงเขาได้แบบสบายๆท่านผู้ชมฮะและก็ easy โอ้โห มันไวมากท่านผู้ชมฮะ top speed ผมตอนนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นสามพัน ผมว่าผมน่าจะถึง top speed อยู่นะ map มันจะพอให้วิ่งไหมเนี่ยผมว่าผมไม่น่าถึง top speed ท่านผู้ชมฮะ ตอนนี้ผมมาที่โซน หนึ่งแสนแล้วนะ แล้วมันก็กำลังจะน็อกรอบเป็นที่เรียบร้อยท่านผู้ชมฮะ คือผมเผลอไปล้มรอบหนึ่งไง มันเลยไม่สามารถที่จะทำ top speed ได้ และกลับมาเริ่มต้นใหม่ฮะ โอ้ย ไม่ถึงจริงด้วยท่านผู้ชมฮะ top speed ที่ตั้งไว้ ห้าหมื่น อ่าแย่จังเลย แต่ก็ไม่เป็นไรท่านผู้ชมฮะ อย่างน้อยเราก็ชนะคนในเซิร์ฟเวอร์นี้แบบง่ายดายมากๆเลยคือถ้าเกิดเราจะเล่นตามเกมแล้วเราจะสะสม win มาเพื่อเปิดไข่เนี่ยผมบอกเลยว่ามันได้น้อยนะถ้าเกิดเราชนะแต่ละรอบเนี่ยมันน่าจะได้ประมาณเอ่อไม่ถึง ห้าร้อยไหมผมว่ามันไม่น่าถึง ห้าร้อย win ต่อรอบ โอ้โห แสดงว่าเราจะต้องแข่งกันแบบทรหดสุดๆเลยดิ กว่าที่จะมาเปิดเจ้าไข่ฟองนี้ได้ โอ้โห ไม่อยากจะคิดภาพ คือผมไม่แน่ใจนะครับว่ารอบนี้ผมจะคลิกได้ทีละ ยี่สิบสอง เหมือนเดิมหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวลองคลิกดู ได้ทีละ ยี่สิบห้า speed เดี๋ยวนะ อันนี้มันขึ้นอยู่กับอะไรท่านผู้ชมฮะ ผมเริ่มที่จะสงสัยแล้วว่าไอการที่ผมคลิกแล้วเพิ่ม speed ขึ้นมาจาก ยี่สิบสอง กลายเป็น ยี่สิบห้า เนี่ย มันขึ้นอยู่กับอะไรกันแน่นะ เออ มันน่าสนใจอ่ะ มันน่าสงสัย อยากรู้ว่ามันขึ้นอยู่กับอะไร เอาละหมดเวลาคลิกมาแข่งกันอีกรอบหนึ่งท่านผู้ชมฮะ รอบนี้ผมออกตัวคนแรกและก็ไม่น่าจะมีใครนำผมได้แล้วถูกไหมเนี่ยเห็นไหม speed ผมมันขึ้นค่อนข้างที่จะช้ามากเลยท่านผู้ชมฮะ คือเรามี speed ที่เยอะก็จริงนะครับ แต่เราไปไม่ถึง speed ที่เรามีไง มันเป็นอะไรที่แบบแลดูไร้ค่านะ สนามมันก็มีแค่เท่านี้ไงท่านผู้ชมฮะ ถ้าเกิดเราหกล้มเนี่ยก็คือไม่มีทางไปถึง ห้าหมื่น ได้เลย ยิ่งถ้าเกิดใครที่มี speed สัก หนึ่งแสนเนี่ยผมว่าน่าจะไปไม่ถึง แล้วท่านผู้ชมดูตรงนี้สิ คือผมค่อนข้างที่จะนำเข้ามาแบบไกลมาก เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อน รอบนี้ผมไม่ล้มท่านผู้ชมฮะ ผมอาจจะมีสิทธิ์ที่จะไปถึง top speed แบบง่ายๆ หรือเปล่า ตอนนี้มาที่ speed สามหมื่นหกพัน และกำลังไป map หนึ่งแสน ดินแดน หนึ่งแสน เรียบร้อยฮะ speed ไม่หายไป และผมไวมากท่านผู้ชม แต่ก็เท่านั้นแหละไปไม่ถึง ห้าหมื่นสี่พัน อยู่ดี เพราะว่ามันจะถึงเส้นชัยแล้วยังไงล่ะ โอ้โห เซ็งเลยอะแต่ว่าผมมีสิทธิ์ที่จะน็อกรอบพวกเขาเหล่านี้แน่ผมว่ารอบนี้ผมทำได้ท่านผู้ชม เพราะว่ารอบนี้ผมไม่หกล้มไงท่านผู้ชมฮะอ่าเพราะฉะนั้นเราจะ สอง รอบไหวไหมน็อกรอบ สอง รอบอย่างนั้นเหรอ ยากท่านผู้ชมฮะเข้าเส้นชัย สอง รอบภายใน สอง นาทีเหรอ มันอาจจะทำได้ก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดเราล้มเนี่ยเราจะทำไม่ได้เลยท่านผู้ชมฮะเห็นไหมเมื่อตะกี้นี้เหมือนผมจะล้มนะ speed ผมกลับไปที่ศูนย์แต่ว่าท่านผู้ชมฮะผมมีสิทธิ์นะ สิบห้า วิสุดท้ายผมอาจจะไล่เจ้าหมอนี่ทันเฮ้เฮ้เฮ้ไอ้หนุ่มฉันมาแล้วฉันมาแล้วเดี๋ยวเก้าวิแปดวิ เจ็ดวิแซงไหมหกวิเรียบร้อยแซงฮะไปสู่ดินแดนหนึ่งแสนเอาจริงๆนะถ้าเกิดผมไม่ล้มเนี่ย speed ผมไม่หายไปนะผมว่าผมเข้าเส้นชัยสองรอบได้แบบสบายๆเลยนะก็คือถ้าเกิดผมอยากจะติด leaderboard ในคลิปนี้นะครับผมก็แค่ต้องเล่นให้บ่อยขึ้นนะเพราะว่าถ้าเกิดเรายิ่งเล่นบ่อยขึ้นเราก็จะสามารถคลิกเพื่อเพิ่ม speed เราได้มากยิ่งขึ้นตามจำนวนรอบที่เราเล่นได้เยอะขึ้นนั่นแหละท่านผู้ชมฮะยิ่งเล่นเยอะยิ่งบวกเยอะอะไรประมาณนั้นแสดงว่า top ห้าสิบที่เขาแข่งแข่งกันอยู่เนี่ยแสดงว่าเขาเล่นเยอะท่านผู้ชมฮะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะแล้วก็ถ้าเกิดเราอยากจะหาทางลัดสู่ความสำเร็จเนี่ยก็ต้องมาเปิดไข่ที่ราคาแพงขึ้นไปอีกท่านผู้ชมฮะอย่างเช่น สองแสนห้าหมื่น win ซึ่งถ้าเกิดผมจะกดคลิกมาที่ตรงนี้ หนึ่งแสน win เนี่ยราคา สองพันสองร้อยห้าสิบ Robux ถ้าเกิดผมซื้อ สองแสน win ใช่ไหมมันก็จะกลายเป็น ห้าพัน เดี๋ยวนะมันจะกลายเป็น สี่พันห้าร้อย Robux มันแลดูจะไม่คุ้มอ่ะท่านผู้ชมฮะคือผมว่าไม่คุ้มแล้วก็ไม่สามารถที่จะแซงที่หนึ่งได้ด้วยผมว่าที่หนึ่งเนี่ยเขาขยันเล่นแล้วก็เทพทรูด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเจ้า map นี้นะครับเอาไว้เล่นฆ่าเวลาสนุกสนุกได้ท่านผู้ชมฮะก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะลองเล่นเจ้า map นี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมท่านผู้ชมฮะถ้าเกิดใครที่อยากจะลองเข้ามาแข่งประชันความเร็วกันเนี่ยก็ลองชวนเพื่อนเนี่ยเข้ามาเล่นได้เลยท่านผู้ชมฮะเป็น map ที่เอาไว้ฆ่าเวลาได้พอสมควรเลยท่านผู้ชมฮะก็ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อให้คุณนั้นไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน See you next time.